สวัสดีครับ ชาว ลัคนาธนูแล้วก็ ราศีธนูทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้ก็ยังคงเป็น EP พิเศษอยู่นะครับ ก็เป็น EP ที่ จะมามอบคำพยากรณ์แบบสรุปคร่าวๆให้ฟังกันในช่วง ครึ่งปีแรกนะครับ นั่นก็คือ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนประจำปี 2565 นะครับ จริงๆแล้วหลายๆท่านก็ อาจจะได้ติดตามรับฟังดวงรายปีไปกันบ้างแล้วนะครับ ก็คงจะพอทราบ ทิศทราบทางกันได้อยู่แล้วคร่าวๆว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่า EP นี้ผมจะมาเจาะลึกลงให้อีกนิดนึงนะครับ ว่าในแต่ละเดือนนั้น มันจะมีเรื่องอะไรเด่นคร่าวๆขึ้นมาเนาะ ในช่วง 6 เดือนแรกของชาวธนูนั้นนะครับ ผมถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายชีวิตใหม่เลยล่ะ ถ้าเป็นงูก็ ถือเป็นช่วงแห่งการลอกคราบกันเลยทีเดียวเนาะ ความเหนื่อยยากความลำบากแต่หนหลัง ความมัวหมองในชีวิตที่ผ่านๆมาเนี่ยก็กำลังจะจบสิ้น ชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้น ความมั่นคงต่างๆอีกทั้งหลักฐานในชีวิต ความมีชื่อเสียงมากมายบารมีเก่าหนุนส่งนั้น จะเป็นช่วงนี้แหละครับ เป็นช่วง 6 เดือนที่จะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนที่สุดเลย นะ มกราคมเปิดศักราชใหม่มา ชีวิตจะต้องเร่งเครื่องเดินหน้ากันอย่างเต็มที่ในช่วงนี้แล้วล่ะครับสำหรับชาวธนูนะ ในลัคนาจุดเกิดมีดาวถึง3ดวงเข้ามาชุมนุมกันอยู่ในนั้นนะครับ นั่นก็คือดาวพระอังคารดาวพุธแล้วก็ ดาวพระศุกร์ ดาวพุธนั้นเป็นดาวการงานภาระหน้าที่ที่จะต้องจัดการดูแล ส่วนดาวพระอังคารนั้นเป็นตัวที่เข้ามากระตุ้น ให้เกิดความคึกคักในเรื่องของภาระหน้าที่ขึ้นมาในขณะที่ดาวพระศุกร์นั้น มาบ่งบอกถึงลาภผลที่จะพึงจะได้รับตามมาในภายหลังนะครับ รวมความแล้วนะมกราคมนั้นจะเป็นเดือนที่ภารกิจค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรกับชาวธนูนะครับ มันก็คล้ายๆกับว่าชาวธนูมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าแรงบันดาลใจ บางอย่างที่จะต้องทำให้ได้นะครับ หรือ ต้องดันให้เกิดความสำเร็จให้ได้ในช่วงจังหวะนี้ เหนื่อยอยู่นะครับ แต่กำลังใจความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นค่อนข้างที่จะมีเต็มเปี่ยมกันเลยทีเดียว เพราะว่าก็เป็นจังหวะที่ธนูนั้นสามารถที่จะเล็งเห็นโอกาสหรือว่าผลประโยชน์ที่มันจะก่อเกิดขึ้นในวันข้างหน้าได้นะ หลายๆคนก็อาจจะต้องได้ กลับไปรับผิดชอบงานเดิมๆนะที่เคยพักเอาไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลอันใดก็ตามในช่วงมกราคม มันก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้เข้าไปผลักดันเข้าไปขับเคลื่อนกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาววาสนาก็ยังคงอยู่ในเรือนสหัชชะนะครับ ก็เป็นทั้ง อุดมนรเกณฑ์แล้วก็เป็นปทุมเกณฑ์ด้วย ชีวิตก็ยังคงอยู่กับการเดินทางไปไปมาๆนะ การติดต่อการประสานงานการพูดคุยการต่อรองในเรื่องของการค้าการขาย หรือแม้แต่ธุระปะปังอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ยังคงมีความคึกคักอยู่ในช่วงนี้ การเงินในครึ่งเดือนแรกนะ รายจ่ายใหญ่ๆยังคงมีเกณฑ์อยู่นะ รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยต้องระมัดระวังกันสักนิดนึง นะครับ ต้องบริหารเงินให้ดีนะ แต่พอเข้าช่วงครึ่งเดือนหลังของมกราไปแล้วจะเป็นจังหวะแห่งการระดมทุนนะ ดาวพระศุกร์นั้นถอยลงมาทับลัคนาจุดเกิดเป็นมหาจักรกันอีกครั้งหนึ่ง งานอาจจะต้อง ได้ใช้ความพยายามอยู่นิดนึงนะ แต่ไม่มีอะไรที่ธนูทำไม่ได้หรอกครับ คนรอบข้างเพื่อนสนิทหรือแม้แต่ผู้รับผู้ใหญ่ต่างก็ให้การสนับสนุน และก็ผลักดันเป็นอย่างดี ก็พยายามอย่าทำคนเดียวก็แล้วกันนะครับ ให้กระจายงานหรือไม่ก็ให้ทำกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนะ งานที่เป็นทีมถึงแม้ว่าบางครั้งบางจังหวะมันก็อาจจะมีข้อถกเถียงกันอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ โดยภาพรวมนะ มันก็ค่อนข้างที่จะคืบหน้าไปได้เร็วมากเลยทีเดียว อีกทั้งผลประโยชน์ก็ ค่อนข้างที่จะมีออกมาให้ได้มากอยู่นะครับ การเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังควบคุมได้ดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะสามารถทำเงินได้เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วจากหลากหลายช่องทางที่ธนูสามารถจะหยิบจับทำได้ และอีกสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือนะครับ รายจ่ายไหนที่มันจำเป็นต้องจ่ายเนี่ยก็ให้จ่ายนะครับ แต่ถ้ารายจ่ายไหนที่ มันไม่จำเป็นก็ขอให้เก็บเอาไว้บ้างนะครับ เพราะว่าผมมองเห็นประมาณเดือนมีนาคมนะ มันอาจจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงจังหวะนั้นได้นะครับ หรือไม่ก็อาการเงินก็อาจจะมีความติดขัดได้ในช่วงจังหวะนั้น ถ้าช่วงนี้ธนูพยายามสร้างก๊อก2ก๊อก3เก็บสำรองเอาไว้นะ อย่างน้อยก็จะเป็นเสบียงสำรองอุ่นใจเอาไว้ได้บ้างนะครับ พอขยับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถึงแม้จะยังคงเหนื่อยกับความพยายามบางสิ่งบางอย่างที่ธนูคิดว่าจะต้องทำให้ได้จะต้องทำให้สำเร็จอยู่ในช่วงต้นๆเดือน แต่ว่าพอขยับเข้ามาช่วงกลางเดือนแล้วนะครับ ความสำเร็จต่างๆ กลับจะเริ่มมีขึ้นมาให้ได้เห็นนะ ดาวพฤหัสดาววาสนาก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับ แล้วก็ปทุมเกณฑ์ยังเรือนสหัสชัยอยู่ ความสำเร็จต่างๆ ที่จะมีเกิดขึ้นมาให้ได้เห็นนั้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดการบริหารงานการเจรจาการค้าการธุรกิจ หรือแม้แต่ด้านชื่อเสียงบารมีต่างๆ ก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าต้องมีบุคคลที่2ที่3หรือว่าคนรอบข้างนั้นช่วยเหลือเกื้อกูลผลักดันนะครับ จะได้รับโอกาสดีๆมากมายจากคนใกล้ๆตัวนะ ผู้ที่เขามีบารมีมีชื่อเสียงสูงกว่าคุณหรือผู้บังคับบัญชาคุณผู้รับผู้ใหญ่ เขาจะขยับเข้ามาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนคุณช่วยเหลือคุณจน การงานภาระหน้าที่ต่างๆที่คุณดูแลรับผิดชอบอยู่มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้นะครับ ก็เป็นไปตามเป้าที่ธนูตั้งหวังเอาไว้อยู่นะครับ ภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถึงแม้ว่ามันจะ มีเวลานะเป็นตัวบีบรัดค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่แต่สุดท้ายแล้วนะธนูก็จะสามารถจัดการแล้วก็วางแผนได้เป็นอย่างดีนะ เดือนนี้นะครับการเงินดีมากเลยนะครับดาวพระพุธดาวการงานนั้นโคจรไปเป็นดาวคู่สมพลกับ พระเสาร์เจ้าเรือนการเงินในเรือนการเงินนะครับก็มีโอกาสที่จะทำเงินได้จากหลากหลายช่องทางนะใครที่ กำลังขอความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองกับสถาบันทางการเงินต่างๆหรือไม่ก็ ไปขอความช่วยเหลือพึ่งความช่วยเหลือจากใครก็ตามนะครับบากหน้าไปหาใครนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รับไมตรีตอบกลับเป็นอย่างดีมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือสูงมากในช่วงจังหวะนี้นะครับ และพอขยับเข้ามาช่วงเดือนมีนาคมนะครับซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายก่อนที่หลายๆสิ่งหลายอย่างมันจะมีการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่นะดาวพฤหัสดาววาสนาก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าต่อลัคนาจุดเกิดนะครับยังคงเป็นอุดมเกณฑ์แล้วก็ปทุมเกณฑ์อยู่ ส่วนดาวพระพุธดาวการงานอีกดวงนั้นก็ขยับเข้ามาร่วมเรือนกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาววาสนาก็ได้เป็นอุดมเกณฑ์ร่วมกันอีกหนึ่งดวงเพิ่มเข้ามานะครับดังนั้นมีนาคมจึงเป็นเดือนแห่งความสำเร็จหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อะไรก็ตามที่ธนูมีความพยายามที่จะผลักดันพยายามที่จะทำให้มันก่อเกิดเป็นรูปเป็นร่างเป็นผลประโยชน์ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานั้น มีนาคมนี่แหละครับจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาให้ได้เห็นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานภารกิจหน้าที่ต่างๆที่ธนูกำลังดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับ การเจรจาการต่อรองหรือแม้แต่การร้องขออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับต่างก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากอีกฟากฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นเดือนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสต่างก็จะให้การยอมรับแล้วก็สนับสนุนหรือแม้แต่คนรอบๆข้างรอบๆตัวต่างก็ล้วนแล้วแต่จะให้การเกื้อกูลต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างดี ดาวพระอาทิตย์นะครับเจ้าเรือนสุภานั้นก็ได้ขยับไปอยู่ในเรือนพันธุเป็นอุจจาวิราชมีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นมาอีกดวงหนึ่ง ก็จะเป็นเดือนที่ธนูหลายๆคนนั้นมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะได้ลุยงานใหญ่กันในช่วงจังหวะณตรงนี้หรือไม่ก็มีภารกิจค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็ การที่จะผลักดันให้ก่อเกิดความสำเร็จขึ้นได้นั้น แน่นอนว่าย่อมต้องมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนล่ะครับในเดือนนี้นี่แหละครับผมถึงบอกว่ามกรากุมภานั้นให้เก็บเงินเอาไว้ก๊อก2ก๊อก3เพราะว่ามีนาคมมันจะมีเรื่องสำคัญที่ต้องได้ใช้จ่ายอยู่นะครับดังนั้นใครที่วางแผนการใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆในช่วง เดือนมีนาคมนี้นะ ไปกับความมั่นคงของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องที่ดินอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตัดสินใจดำเนินการได้เลยนะครับ ล้วนแล้วแต่จะก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ ในเรือนการเงินถึงแม้ว่าจะมีดาวคู่ขัดแย้งคู่ศัตรูอย่างพระเสาร์แล้วก็พระศุกร์หรือพระเสาร์แล้วก็พระอังคารนะครับ แต่อย่างน้อยพระอังคารกับพระศุกร์ท่านก็เป็นคู่มิตรกันอยู่ และที่สำคัญพระศุกร์เจ้าเรือนลาภะนั้น ก็ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคด้วยนะ คือ ก็จะได้รับโชคใหญ่นั่นแหละครับ แต่ก็ต้องแลกมากับความพยายามเป็นอย่างมากของตัวเองเลยทีเดียวนะครับ เหนื่อยมากก็ได้มาก เหนื่อยน้อยก็ได้น้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวในช่วงที่ผ่านมา ในช่วงที่ผมแนะนำมานั่นแหละครับของแต่ละคน แต่ถึงจะเหนื่อยนะครับ ในความโชคดีก็คือ คุณนั้นไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็มีดาวคู่มิตรอย่างดาว พระอังคารกับดาวพระศุกร์เกาะกลุ่มกันอยู่ ก็มีคนคอยอยู่ข้างๆอยู่เสมอนะ ลองเอาไปสังเกตดูในยามที่คุณลำบากจริงๆ ในยามที่วิกฤตจริงๆ ก็มักจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ หยิบยื่นไมตรี หยิบยื่น โอกาสดีๆเข้ามาให้อยู่นะครับ เอาเป็นว่ามีนาคมจะเป็นเดือนที่การงานภาระหน้าที่ต่างๆ จะมีความสำเร็จนะครับ แล้วก็เข้าที่เข้าทางมากขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนาะ ปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็จะได้รับการแก้ไขในช่วงนี้แหละ โดยเฉพาะปัญหาในเรื่องของการเงินการทองนะครับ พอขยับเข้ามาช่วงเดือนเมษายนนะครับ ดาวพฤหัสดาววาสนาของชาวธนูก็ขยับย้ายเรือนเข้าไปเป็นทั้งเกษตราธิบดีเป็นทั้งอุดมเกณฑ์แล้วก็ปทุมเกณฑ์อยู่ในเรือนพันธุนะครับ ก็คือพฤหัสเป็นศรีก็ทรงศักดิ์แช่มช้อย จะเป็นเดือนที่หลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่านะครับ ที่พลุงพลังพัวพันคอยฉุดลั้งทำให้ชีวิตนั้นเป็นไปด้วยความเหนื่อยยากนะครับ แถมความโชคดีก็จะมีบารมีเก่านั้นเข้ามาผลักดันสนับสนุนให้ชีวิตเกิดความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นอีกต่างหากนะครับ ชีวิตเสมือนดังได้เกิดใหม่นะครับ ผลงานต่างๆที่เคยทำมาก็จะมีปรากฏขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ ทั้งงานทั้งเงินทั้งยศทั้งตำแหน่ง โอ้จะถาโถมเข้ามาแทบไม่หวาดไม่ไหวนะครับ ความแปลกใหม่ก็จะมีเกิดขึ้นมาให้ได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ กลุ่มเพื่อนฝูง กลุ่มสังคมใหม่ๆ หรือแม้แต่โอกาสทางการงานการลงทุนใหม่ๆ ก็จะมีเข้ามาให้ได้เห็นในช่วงเดือนนี้เช่นกันนะครับ ดาวพระเสาร์นั้นยังคงเป็นเกษตราธิบดีมีความเป็นศรีอยู่ในเรือนการเงินนะครับ การเงินเองก็จะมีความมั่นคงไปอีกยาวๆเลยนะครับ อีกอย่างน้อยประมาณ 4 เดือนก่อนที่จะมีรายจ่ายกันอีกครั้งหนึ่งประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมได้ control ได้นะครับ อีกทั้งไม่ว่าจะหยิบจับอะไรมันก็ล้วนแล้วแต่จะก่อเกิดในเรื่องของผลประโยชน์รายรับรายได้กันทั้งนั้น ถึงแม้จะมีรายจ่ายกันอยู่บ้าง นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชนคนธรรมดานั่นแหละที่ต้อง มีการใช้จ่ายการอยู่การกิน แต่ด้วยดาวพระเสาร์ที่ยังคงเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันมีเกิดขึ้นมานั้นไม่ได้เป็นความกังวลใจกับชาวธนูเลย หรือไม่ก็รายรับที่ชาวธนูสามารถที่จะทำได้นั้น มันสามารถที่จะครอบคลุมกับรายจ่ายที่ คุณมีจ่ายในแต่ละเดือนได้อย่างสบายอกสบายใจนั่นเองนะครับ พฤษภามิถุนายนนะครับ ก็เป็น2เดือนสุดท้ายในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ การงานดีกันไปแบบยาวๆเลยครับนะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ได้ทำเงินดาวพฤหัสเจ้าเรือนวาสนาเนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่ในเรือนพันธุนะครับ ก็มีความโดดเด่นมีความแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นอุดมเกณฑ์อย่างที่ได้บอกแล้วก็ เป็นปทุมเกณฑ์นะครับ ก็คือพฤหัสเป็นสีทรงศักดิ์แช่มช้อย ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็จะก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จได้ง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร อีกทั้งจะได้รับการส่งเสริมผลักดันแล้วก็สนับสนุนจากดาวพระเสาร์เจ้าเรือนการเงินนะครับ ก็คือหยิบจับอะไรมันก็มีแต่เรื่องผลประโยชน์มีแต่เรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาสู่ชีวิต ก็ขอให้ชาวธนูลุยแล้วก็สู้กันอย่างเต็มที่นะครับ ก็อย่าท้ออย่าถอยกัน มันก็อาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่ดาวเล็กๆท่านเดินขัดแย้งกันบ้าง อาจจะมีความจุกจิกบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วปี 65 จะไม่ยุ่งยากเท่าปี 64 ที่ผ่านมาแน่นอนครับนะ เพราะว่าดาวใหญ่ท่านไปอยู่ในจุดในตำแหน่งที่ เป็นมนตรีเป็นสีแก่ดวงชะตา เป็นจุดที่ดีๆที่หนุนดวงหนุนชะตาให้ก่อเกิดในเรื่องของความสำเร็จได้ง่าย ก็โอกาสดีๆแบบนี้ในช่วงชีวิตคนเราเนี่ยจะเจอกันได้แค่ประมาณแค่ครั้งเดียวนะ ก็ขอให้ลุยกันเต็มที่ก็แล้วกันกับชาวธนูเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนประเด็นค่าใช้จ่ายหรือ รายรับรายจ่ายของชาวธนูนั้นก็ขอให้สบายใจหายห่วงได้นะครับ เพราะว่าหากผ่านพ้นช่วงมีนามาแล้วนะครับ ก็ถือว่าก็คงจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้นแล้วล่ะนะครับ เพราะภาระใหญ่ๆนั้นก็คือจะจบสิ้นไปในช่วงนั้นแล้ว ถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารท่านจะยังคงตามเกาะเกี่ยวกันไม่เลิก ทำให้ลักษณะของ การใช้จ่ายทางการเงินหรือว่ารายรับรายจ่ายเนี่ยมันเป็นในลักษณะหามาได้เท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้น มีเข้ามาก็ต้องมีจ่ายออกไป แต่ด้วยพระเสาร์ที่ยังคงค้ำยันชะตาอยู่ ผมเองก็มองว่ารายรับมันที่มันมีเข้ามาเนี่ยมันก็สามารถที่จะครอบคลุมกับรายจ่ายได้อยู่นะครับ ได้อย่างสบายเลยล่ะ หรือไม่ถ้าวางแผนให้ดีๆ ก็สามารถที่จะมีเงินเก่าเงินเก็บได้อย่างร่ำรวยกันเลยในปีนี้สำหรับชาวธนูนะ หรือไม่ หลายๆท่านก็อาจจะเอาไปลงทุนเอาไปหมุนเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะก่อเกิดในความมั่นคงในชีวิตของตัวเองนะครับก็จะถือว่าเป็นการดีนะ ก็เอาละก็ถือว่าคร่าวๆกันทั้ง6เดือนแรกของปี65เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวดวงรายเดือนนั้นผมจะเข้ามาเจาะลึกลงให้รายละเอียดที่มันหยิบย่อยลงไปกว่านี้อีกนะครับที่ ในคลิปนี้ไม่สามารถที่จะพูดได้ทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวจะไปเจาะลงให้นะครับก็เดี๋ยวมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปดวงรายเดือนเดือนกุมภาพันธ์เลยเนาะ <laughs> มกราคมขอเหมาใน EP นี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ยังไงก็กดติดตามกันเอาไว้ก็แล้วกันนะก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มีเข้ามาให้ทุกยอดไลค์ยอดวิวยอด Subscribe แล้วก็ ยอด เมตตาแชร์สนับสนุนนะครับขอบพระคุณมากๆมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ